สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็จะพาทุกคนนะคะ มาตะลุยด่าน obby กันค่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็จะมาแจก ไอ ดี ด่าน obby ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น ไอ ดี ด่าน obby ทั้งหมดที่เรามีในเครื่องตอนนี้นะคะ แล้วก็เป็น ไอ ดี ที่เราหามาได้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ชื่อนะคะของคนที่สร้างนะคะ เป็นเครดิตนะ อันนี้ก็จะเป็น obby คล้ายๆใน Roblox เลยนะคะทุกคน นี่นะ เห็นไหม จะเป็นกระโดดอย่างนี้นะ ถ้าเราตกเราก็ต้องเริ่มใหม่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นการเลือกนะคะ เป็นการเลือกช่องนะคะ อ่ะ เออ เห็นไหม จะเป็นการเลือกช่องว่าแบบว่าเราควรจะไปช่องไหน ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะ อันนี้ลองมาเล่นกันได้นะคะ มันสนุกมากเลยทุกคน คือเราเล่นเมื่อกี้แล้วก็เพิ่งมาถ่ายใหม่เห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นการเดินนะคะ ทุกคนก็ลองมาเล่นกันได้นะคะ นี่นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการเลือก อ่า พวกอะไรนะ คือเขาจะมีแต่ละด่านให้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นอันนี้ตกนะคะ ใช้สเต็ปการขี้โกงก็คือบินขึ้นมาใช่ไหมทุกคน เออ ก็เผื่อใครต้องการเล่น map obby นะคะ ในเกมซากุระนะคะ ทุกคนก็มาเล่นกันได้นะคะ ถ้าใครเล่น Roblox บ่อยเนี่ยจะรู้ดีนะคะ อย่างเช่นเราเนาะ ก็เมื่อก่อนเล่น Roblox บ่อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับมา cast เกม Roblox เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มี map ที่น่าสนใจเท่าไหร่นะคะ map มันยังไม่ได้อ่ามีอะไรที่มันน่าสนใจอะเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะ cast เกม Roblox ที่เป็น map obby นะคะทุกคน ถ้าใครที่ให้เราเล่น map อื่นเนี่ย ก็รอก่อนนะคะทุกคน รอทุกอย่างมันพร้อมกว่านี้นะคะ เราค่อยมาเล่นนะ แต่ก็ยังไม่ได้รับปากนะคะ ว่ามันจะพร้อมตอนไหนเนาะ เออ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย วิวด้านข้างก็ดีอยู่นะทุกคน เออ เป็นวิวแบบพื้นที่โล่งๆนะคะ แต่ถ้าตกไปเนี่ยก็ต้องเริ่มใหม่นะคะ นี่นะ เห็นไหม ก็ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะมากระโดดกันได้แต่เราขออนุญาตบินนะคะ เพราะว่า ไอ ดี เราก็มีมาแจกค่อนข้างเยอะอยู่แหละ <laughs> ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี เป็นโทนสีฟ้าน้ำเงินขาวนะ ลืมบอกโทนไป ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เออ แล้วก็กระโดดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นด่านสามแล้วนะคะ เห็นไหมทุกคน มีหลายด่านให้เล่น เออ ก็เราก็ไม่รู้ได้นะคะว่าแต่ละด่านเนี่ยจะมีอะไรบ้าง อย่างเช่นด่านนี้นะคะ ก็เป็นการใช้รถเข็นเด็กใช่ไหม ในการขับไปเห็นป่ะทุกคน ก็ขับไปตามเส้นทางที่เขากำหนดนะคะ นี่นะเพื่อนๆก็สามารถสร้างด่านออบบี้เป็นของตัวเองได้นะคะ ทุกคนแค่เราเอาสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในเกมที่อยู่ในเกมเนี่ยมา ต่อกันอย่างเช่นแบบนี้เห็นไหม ก็คือจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็อยากจะมีโอกาสได้มาสร้างแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ว่างเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ก็งานยุ่งแล้วก็เรียนหนักนะคะ ก็เลย คือเอาง่ายๆคือมันไม่ค่อยว่างค่ะทุกคน กลับมาก็เหนื่อยมากๆนะคะ นี่นะ เห็นไหมพอนี่ก็จะเป็นเส้นชัยนะคะ นี่เส้นชัย แล้วก็นี่เลยทุกคนที่สำคัญนะคะ มันเป็นด่านออบบี้ของโดราเอมอนนะคะทุกคน เห็นไหมโดราเอมอนน่ารักมากทุกคนเห็นปะ <laughs> ความสร้างขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถึงว่าทำไมมันถึงเป็นสีน้ำเงินกับสีฟ้าแล้วก็สีขาวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็อารมณ์แบบว่าชนะแล้วก็มาทานน้ำทานขนมทานอาหารตรงนี้เห็นไหม นี่น่ารักมากเลยนะทุกคน อ่า อันนี้ก็เป็น ไอ ดี นะคะทุกคน สองสองหนึ่งหกหนึ่งหกห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าสามหก นะคะ มาค่ะทุกคนเรามาดู ไอ ดี ที่สองกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นด่านออบบี้ที่สองนะคะ จะบอกว่าอันนี้มีความมีสีสันนะคะทุกคน จะบอกว่านี้สวยมากเลยอะ แบบถูกใจเรามากเลยอะทุกคน มันดูมีสีสันดีนะ มาถึงด่านแรกฉันก็ตกเลยงงมาก เออ ก็มีความมีสีสันดีนะทุกคนเห็นไหม เห็นป่ะทุกคนมันมีแบบคล้ายๆโทนสีเรนโบว์และกันสีรุ้งอะไรแบบนี้นะ เฮ้ยแบบสวยมากเห็นไหม นี่ก็เป็นการเลือกอ่ะฉันชอบสีม่วง ต่อไปฉันชอบสีเขียว ต่อไปฉันชอบสีเหลือง อ่าเห็นไหม ถูกหมดเลยค่ะ จากนั้นก็เดินมาอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้แล้วแต่ทุกคนนะคะว่าจะชอบด่านออบบี้อันไหนนะคะ ก็ลองมาเล่นกันได้นะคะ เห็นปะ สร้างสวยมากแก สร้างแบบ สร้างเหมือนใน Roblox เลย ไม่เข้าใจว่าจะตกอะไรนักหนา <laughs> นี่เห็นไหม ก็แต่ว่าถ้าใน Roblox เนี่ย ถ้าตกก็คือจะตายนะคะ จะตุยเย่นะคะ นี่ก็เป็นการกระโดดข้างนะคะ เห็นไหม น่ารักมาก เออ ถ้าใครเหงาๆเนี่ย ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วในเกมซากุระเนี่ย ก็ลองโหลดพวก ไอ ดี แบบนี้ไปเล่นกันได้นะคะทุกคน เป็น ออบบี้ในซากุระเนี่ยไปเล่นกันได้นะคะ ปะ นี่กระโดดไกลอยู่นะทุกคน ส่วนนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย บ้านเหรอ บินไปเลยนะคะ เพราะว่ามันเยอะจริงนะ ต้องสำหรับคนที่ว่างแล้วก็เหงาเท่านั้นนะคะ ถึงสามารถมาเล่นแมปแบบนี้ได้นะ สามารถมาเล่นแบบพวกอะไรแบบนี้ได้ ส่วนอันนี้เนี่ย จะเป็นการปีนนะคะทุกคน คือไม่ใช่สิ มันไม่ใช่การปีนทุกคน เห็นปะ <laughs> มันเป็นการห้อยโหนนะคะ สเต็ปไม่ธรรมดาจริงๆนะเกะอุ๊ยเดี๋ยว โอ๊ย สเต็ปไม่ธรรมดา ส่วนนี้ก็จะเป็นการปีนขึ้นไปเย่แล้วก็ถึงจุดเส้นชัยนะคะ จะมีเป็นชื่อเจ้าของอยู่ด้วยนะคะ ใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ นี่นะสำหรับวันนี้ทุกคนเห็นปะเห็นปะแล้วก็มาดู ไอ ดี กัน ไอ ดี ก็เป็น หนึ่งสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์สามหนึ่งสามเก้านะคะ กดไลค์ไปได้นะคะทุกคนนี่แล้วก็จะเป็นด่าน Obby ไอ ดี สุดท้ายที่เราจะมาแจกกันในวันนี้นะคะ ก็คือด้านหลังกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะมาแจกแล้วก็ให้ ไอ ดี เนี่ย เราขอเล่นก่อนนะคะทุกคน นี่ปั่นจักรยานขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขามีจักรยานให้นะจ๊ะ เห็นไหม เซฟไปจ้า แล้วก็นั่งขี่รถอันนี้ไป เฮ้ย อันนี้มีความแบบว่า create นะคะ ไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านเนี่ยจะเป็นกระโดดใช่ไหม แต่อันนี้ต้องใช้จักรยานในการ <laughs> ในการต้องผ่าน เอ้า <laughs> เอ้ย จักรยานค่อย เอาจักรยานผม จักรยานปลิวไปข้างล่างแล้วเพื่อนๆขออภัยนะคะ นี่เห็นไหม เลือกที่จะไปอันนี้นะ มันไปไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย แล้วแบบ ต้องเริ่มใหม่ รถเด็กเนี่ยนะคะในการไปนะคะ ถึงมันจะทุลักทุเลก็เถอะนะทุกคน แต่มันก็ไปได้อยู่เห็นไหม เออ จนกว่าจะมาได้แต่ละด่าน อันนี้ล่ะ อ่ะ มีการสับขาหลอกด้วยเห็นปะ เฮ้ย สับขาหลอกกันแบบนี้ไม่ได้นะ อ่ะ อันนี้จะเล่นยากมากอะทุกคน คือมันแบบว่ามันสับขาหลอกแล้วเราต้องใช้จักรยานในการไปอะ อันนี้อะ อันนี้ไปได้ อันนี้ล่ะ อันนี้ไปไม่ได้ไหม มันตก มันทะลุ โอ๊ย สับขาหลอกเก่งจริงๆ ปั่นจักรยานไปเลย แล้วดูดิ ด่านอย่างไกลอะทุกคน จะไปรอดไหมเนี่ย อ่ะ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยล่วงแน่ จาก รถเด็กล่วงไปข้างล่างนะ ช่างมัน นี่คือแบบถ้าให้เล่นจริงๆนี่ฉัน ฉันคิดตั้งแต่ด่านแรกแล้วนะน่ะ โห แล้วดูทาง เสืออะไรเนี่ย มันเป็นเสือญี่ปุ่นใช่ปะ แต่นึกชื่อไม่ออก ดูดิ รถจักรยานยกหน้าแล้วน่ะ อันนี้อะ ช่างมันเราบินไปละกัน เห็นป้าต้องใช้จักรยานในการไป เอาไว้เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปนะคะทุกคน จะมาทำคลิปใช้จักรยาน วิบากนะคะทุกคน เออ ใช้จักรยานวิบากของด่านนี้นะ เห็นไหม แล้วก็มาถึงเส้นชัย ดูดิเส้นชัยโคตรไกลเลยอะ แบบถ้าจะจบนี่ก็คงคลิปก็คงยี่สิบนาทีพอดีเห็นปะ อ่า เส้นชัยถึงแล้วค่ะ มีเป็นชื่อของคนสร้างด้วยนะ คนสร้างนี่เก่งมากเลยเนาะ สุดยอดในการสร้างนี่ ไอ ดี นะคะ หนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหกสามสองสองแปดหกหกสองสอง นะคะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาได้นะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ